ถ้ามีคนถามว่าความสุขของผมคืออะไร คงตอบได้ง่ายๆครับว่าคือช่วงเวลานี้แหละครับ ช่วงเวลาที่ได้หยุดทุกอย่างไว้ และได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เก็บเกี่ยวความสุขไปกับวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ครับ สวัสดีครับ ผมเจษ-เจษฎ์พิพัฒน์ครับ วันนี้ผมมากับโครงการคนหล่อขอทำดีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ใน mission คนหล่อช่วยชุมชน แต่ก่อนที่ผมจะพาไปยังชุมชนโฮมสเตย์บ้านท่าขันทองในวันนี้ครับ ผมขอพาไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงรายกันก่อนครับ สถานที่แห่งนี้ครับมีความสำคัญคู่กับเมืองเชียงรายมาเป็นเวลายาวนานมาก นับตั้งแต่สมัยพระเจ้าแสนภูทรงสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับเมืองเชียงแสนครับเพื่อเป็นศูนย์กลางการดูแลและควบคุมหัวเมืองต่างๆในแคว้นโยนกครับ เจดีย์หลวงเป็นเจดีย์ทรงระฆังฐานแปดเหลี่ยม และเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงแสนเลยครับ วัดเจดีย์หลวงครับตั้งอยู่ภายในเมืองโบราณเชียงแสน ติดกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงแสนครับ แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับผมอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือนี่ครับสามเหลี่ยมทองคำครับเป็นจุดบรรจบพรมแดนระหว่างไทยพม่าแล้วก็ลาวนะครับผมสถานที่นี้ยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์แล้วก็วัฒนธรรมเต็มไปหมดเลยครับ และจากจุดนี้ครับผมก็เดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางของผมในวันนี้ คือชุมชนโฮมสเตย์บ้านท่าขันทองครับแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกแห่งหนึ่งครับ
โอ้ ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิลำวงสากลพ่อเข้าแล้วสิลำวงสากลให้มันหายโศกฮอนตาแล้วจังเมื่อตีนเหยียบแป้นละฟอนแอลขาทกว่าและย่อขาโยกใส่ทนดังก้อง ป้าทนทนที่ทนป้าทนทน ป้าทนทนที่ทนป้าทน
ที่ชุมชนโฮมสเตย์บ้านท่าขันทองที่นี่ได้รับรางวัลพระราชทานนะครับเป็นสุดยอดหมู่บ้านชนบทได้อันดับ1สาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวโฮมสเตย์ครับเรามาดูกันว่าหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้างและมีอะไรให้เราทำดีบ้างครับพร้อมแล้วครับผมรถรออยู่แล้วไปกันเลยครับ เราไม่ค่อยได้เจอ รู้สึกว่า เราไม่เป็นพิษเป็นภัยรู้สึกว่าเราเป็นแค่คนคนหนึ่งที่มาท่องเที่ยวไม่ได้คิดว่าเราเป็นดาราไม่ได้คิดว่าอยากได้อะไรจากเราอะไรแบบนี้ครับ นี่แหละครับ นอกจากความเป็นธรรมชาติของหมู่บ้านแล้วนะครับผมทางหมู่บ้านยังจัดกิจกรรมดีๆให้ผมทำเห็นถึงวิถีชีวิตนะครับของคนในหมู่บ้านนี้ และหลังจากนี้ผมจะนำข้าวที่ผมโม่นี่แหละครับ เอาไปทานครับ เดี๋ยวลองดูว่าทานได้ไหมครับผม และแล้วเราก็มาถึงอีกที่หนึ่งนะครับผมร้านอาหารเชฟชุมชนครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูที่เป็นเมนูพื้นเมืองชื่อดังของที่นี่เลยที่ไม่ว่าใครจะมาต้องมาทานใช่ไหมครับ คือเมนู
ข้าวกัดจีนครับ
ข้าวกันจีนนะครับผมเป็นภาษาเหนือใช่ไหมครับพี่
ภาษาเหนือครับ
ที่ผมรู้มาคร่าวๆเนี่ยคือการนำข้าวไปคลุกกับหมูแล้วก็เลือดหมู
ครับ
แล้วก็นำไปห่อใบตอง
ครับ
จากนั้นเราค่อยนำไปนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ผมขออาสาครับทำให้แม่ๆแล้วก็เชฟทานแทนแล้วกัน ก็เริ่มจากข้าวก่อนใช่ไหมฮะเทลงไปในถ้วย นี่คือเลือดหมูเลยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าครับว่าเสร็จออกมาจะเป็นยังไง น้ำมันกระเทียมเจียวตามด้วยหมู เริ่มจะเข้ากันแล้วครับ โอเค นี่ครับ เรียบร้อย จากนั้นเราจะเอาไปนึ่งกันนะครับ
ตอนเย็นละเขาแห่ขันโตกเสียงโยกโยกระบายสีสู่ควานเด็กน้อยเขามาลำแคนเด็กน้อยเขามาลำแคนลำแคนก็มีลำไหก็ดีลำแคนก็ดีลำไหก็ดี ยายแดงแย่ไข่มดแดง ยายแดงแย่ไข่มดแดงตบท้ายรายการเป็นหมอแคนหมอลำ
นี่คือประเพณีของเรา ถ้ามาทานข้าวที่นี่เราก็จะมีการเช็ดมือให้ทุกคนค่ะ
ทุกคนเลยใช่ไหมครับ ได้ครับผม เมื่อกี้นี้ที่ผมไปทำมากันจิ้นใช่ไหมครับ นี่ผมทำเองกับมือเลยครับ อยากให้แม่ๆลองชิมดูครับผม แล้วก็นี่ฮะข้าวกล้องเมื่อเช้านี้ผมเอามากินด้วยกันนะครับ นี่ผมโม่เองกับมือเลยครับ การท่องเที่ยวในชุมชนถ้าจะให้เข้าถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่จริงๆนะครับ คงต้องเป็นการลงมือทำครับ ถึงจะเป็นการเข้าใจวิถีชีวิตของคนที่นี่ได้ดีที่สุด ซึ่งอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนที่นี่ที่เราจะได้เรียนรู้คือ การทอผ้าครับ ชาวบ้านที่นี่จะมีการทอผ้าไว้ใช้เองในครัวเรือนครับ ทั้งผ้าขาวม้า ผ้าถุง ผ้าฝ้าย ซึ่งลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของคนที่นี่คือลายตาหม่องครับ นอกจากวิถีชีวิตที่ยังคงมีให้เราได้เรียนรู้ได้เห็น ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆชุมชนอีกมากมายครับ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับที่นี่จะมีสปาชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้มาผ่อนคลายกันด้วยครับสปาที่นี่เป็นสปาสมุนไพรไทยครับเลือกใช้สมุนไพรไทยในท้องถิ่นที่มีครับ ผลของการทำดีครับ ก็จะมีรางวัลแบบนี้ครับผม โอ้ย
หายเมื่อยนะ
หายเมื่อยเลยครับแม่ สบายมาก ทำได้อีกหลายอย่างเลย
เขาเรียกดาวอินคากันอะไปทำชาแล้วก็ไปห่อเมี่ยงได้ค่ะ
ก็คือได้ทั้งใบทั้งผลมันเลยปลูกทีเดียวคุ้มเลย
ช่วยลดความดันเบาหวานได้นะคะ
โอ้เหรอ
ล้างสารพิษได้ไงค่ะแล้วก็กระเทาะอย่างเงี้ยเราก็เอาเปลือกนี่แหละไปทำชาคู่กับใบมันนี่แหละ
แล้วตัวถั่วนี่คือกินปกติได้เลยใช่ไหมครับ
ถั่วต้องคั่ว
ต้องคั่วเอาไปคั่ว
ให้สุกก่อน
งั้นเดี๋ยวเราไปคั่วกันดีกว่าแม่เราเก็บน่าจะเยอะพอละไปครับ หลังจากที่เราจบจากหมู่บ้านมานะครับผมกิจกรรมที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ การที่เรามายืนชมวิวริมแม่น้ำโขงแบบนี้ครับก็คงไม่ต้องบรรยายผมว่า ดูกันได้ด้วยตาเลยครับว่ามันสวยงามมากแค่ไหน สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆแบบนี้ก็ผมรู้สึกดีมากที่ได้มาชุมชนแล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตเขามีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าเขาพอเพียงจริงๆเรารู้สึกเหมือนชาร์จพลังมีแรงกลับไปทำงานมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับก็ขอบคุณโครงการคนหล่อขอทำดีมากๆเลยครับยังไงก็ฝากติดตามโครงการคนหล่อขอทำดีด้วยครับว่าคนหล่อคนต่อไปจะเป็นใครและจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยครับ